แกะกล่องออกมาครั้งแรกอยากจะร้องเพลง Baby Shark เลยคือน่ารักมาก
ตัวนี้ไม่ใช่โมเดลไม่ใช่ figure ไม่ใช่ art toy นะคะ แต่เป็นกล้องติดหน้ารถยนต์
ดีไซน์ออกมาได้น่ารักปุ๊กปิ๊กมาก
ตัวนี้จะเป็นของ Hikvision นะคะ ราคาจับต้องได้
ภาพคมชัดระดับ ทู เค ชัดทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะ เดี๋ยวมีภาพให้ดูท้ายคลิปในกล่องก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งให้ครบชุดที่น่าสนใจเลยอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นกล้องติดหน้ารถยนต์ที่สามารถใส่แผ่นน้ำหอมปรับอากาศได้ค่ะเนี่ยหมอเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย
ด้วย และ อันนี้ ทุกคนว่าเขา
เขาดีไซน์มาให้เป็นฉลามไหมคะหมอมองว่าเป็นฉลามนะ น่ารักดีส่วนของสเปคตัวกล้องนะคะ
และใน
ตัวนี้สามารถบันทึกภาพได้คมชัดระดับ ทู เค
ที่มาพร้อมกับเลนส์ไฮบริดพลาสติกกระจก หกชั้น
มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวช่วยลดการผิดเพี้ยนแสงขนาดใหญ่
รูรับ
เอฟ หนึ่งจุดแปด ทำให้มองเห็นชัดได้ในเวลากลางคืนตัวกล้องเนี่ยยังเป็นระบบบันทึกวนซ้ำด้วยไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บ
แล้ว แล้วนอกจากนี้เขายังมีระบบ G Sensor เมื่อได้รับอุบัติเหตุหรือแรงสั่นสะเทือนแรงๆ
ตัวกล้องเนี่ยจะบันทึกฉุกเฉินและล็อกสำรองข้อมูลนั้นไว้ให้เราเลยงานเนี่ยจะใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันบนมือถือสามารถถ่ายรูปดูย้อนหลังหรือดูแบบเรียลไทม์ก็ได้หมดเลยที่สำคัญเลยคือดาวน์โหลดไฟล์วิดีโอออกมาง่ายมากๆนี่เป็นภาพที่ได้ในตอนกลางวันอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยแต่ภาพชัดเลยค่ะ
การใช้งาน สามารถ ค่ะ และ
และไปต่อกันด้วยภาพในตอนกลางคืนกับถนนเส้นที่ไม่มีไฟเลยแค่แสงไฟรถเท่านั้นภาพที่ได้ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะจริงๆกระจกหน้ารถเหมียวเนี่ยแอบมัวเหมือนกันนะคะ
ค่ะ มี ภาพ เอาจริง
เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน
กระจก
ก็จะเลอะๆหน่อยแต่ภาพที่ได้ก็ยังโอเคเลยค่ะอยากได้ก็ลองไปกดกันดูพิกัดแปะไว้ให้ที่เดิมนะคะ
ใคร